ซ้ายมือสองตัวซ้ายมือสองตัว
รับทราบ
ซ้ายมือมันทะลุไปแล้วมันทะลุไปแล้ว
บ้าน กลับมาหน่อยกลับมาหน่อย
พี่ทำอะไรอ่ะ อยู่อ่ะกำลังเอาเข้าเซรั่มไปโพ เอ้าฮัลโหลมัน
เห็นวะแก้วตาเสียน้องหมาจะมองไม่เห็นจริงปะ ไม่ ไม่พูดละไม่พูดละ เหมือนมันมัน
แน่ แม่พูดจริงนะ น้องมุดปากเลย
โดนแสงก่อนแก้วตา แต่ถ้ามันมันอยู่ในห้องตลอดไม่เป็นไรหรอกมั้ง ใช่ไหม ใช่ไหมช่วยตอบให้ชื่นใจที่ เฮีย ไม่ได้ไม่ได้เลี้ยงนอกห้องอ่ะเอาไว้ในห้องแอร์ตลอดไง เลี้ยงไว้ในห้องอ่ะไม่ได้ออกไปโดนแดดโดนอะไรมากเกิน เป็นหรอ แล้วทำไงอ่ะ ทำฟาร์มหมาเหรอคะ
ไปไหนกันอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไหนกันครับโลครับอยู่ไหนกันครับ โลพี่เล่นธนาคารปะ
โอกาสตาเสียมากน้อยแค่ไหนวะ เนื้อหนูไปนั่งดูก่อนว่า หมามันเกิดวันที่เท่าไหร่คนดู นับก่อนว่ามันกี่อาทิตย์อะ
มีเล่นธนาคารไหมอ่ะ
ที่หมาเกิดมา
โอ้ย มีใครเล่นธนาคารไหมครับหนูครับหนูครับ โอ้ยหนูลืมปิดไมค์หรอ
ไม่ได้ยินไม่รับฟังไม่รู้
โอ้
ต้องย้อนไปดู สิบสี่มีนาคนดูวันนี้ที่ยี่สิบเจ็ดละ กี่อาทิตย์แล้ววะ สิบสี่มีนา สิบสี่มีนา หนึ่งอาทิตย์ สองอาทิตย์พรุ่งนี้นี่หว่า สองอาทิตย์เองไอ้เหี้ย แม่เห็นแม่เดี๋ยวก็มันลืมตาเองแน่เลยเชื่อปะ ดูไฟ
ศพเลยนะหลังบ้านอ่ะดึงหน่อยดึงหน่อยโฟกัสหน่อยโดนได้นะ
อีกคนกินนกอีกคนแหกตาหมาไอ้เหี้ย
เพื่อนเพื่อนตายเพื่อนตายมัน
กับกูกับกูนั่นกับกู
มีศพเลยสลับบ้าน
หลบไม้มึงออกไปดิมึงเข้ามาทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ไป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 บ้านเขามันไม่มีศพเลยบ้านเราอ่ะ
เลี้ยงไว้ในห้องตลอดเลยเลี้ยงไว้ในห้องอ่ะแม่เอานอนด้วย
เล่นตัวกลางเล่นตัวกลางเล่นตัวกลาง
มากลางหน่อยดิโซนหน่อยโซน
แม่หมาไม่ยอมออกไปอยู่กรงด้วยเคยเอาออกไปอยู่กรงข้างนอกแล้วแต่แม่หมามันร้องเว้ยจะร้องกลับมานอนนอนแบบในห้องกับแม่หนูอ่ะ มันเป็นหมาที่ติดคนมากๆอยู่แล้วไงนอนกับคนทุกคืนอ่ะแล้วเนี่ยเป็นลูกคอกแรกของมัน
ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยโฟกัสเพื่อนหน่อยโฟกัสเพื่อนหน่อย
มันก็เลยแบบ
ไหนเพื่อนเรากัดไหนเพื่อน
เหมือนแบบติดคนอ่ะ
เล่นตรงกลางก่อนโฟกัสกลางก่อนใจเย็น
อ้อนคนอ่ะเลี้ยงลูกแบบ
ผมให้อยู่ไม่ต้องไม่ต้องทะลุมากันเล่นตรงกลางกันให้แน่นนะ
อ้อนอ่ะเวลาเข้าไปหานี่คืออ้อนให้จุ๊บให้หอมตลอดเลย
ตัวเอ้ยใครอะใครถือมีดอะเอาไว้กันหน่อยไว้กันหน่อย
กลางหน่อย
ผมไล่เอากักนะพี่
อืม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 
ถ้าถ้าไม่ได้ตะจุกนี่สวยกว่า
มารีแพทมารีแพทตาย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 แพทของมารีแพท
เพื่อนหายไปคนนึงหนองฟานซิโก้อะเอสของเบ้งของเบ้งว่ะ
มันเอาเพื่อนมันเกิดเอาไปเราไปเรา
เดินอ้อมสนามหญ้าเทียมไอ้เหี้ย คนคนฟาร์มงงอ่ะเอ้าเกี่ยวอะไรนี่
ยังอ่ะเมื่อกี้โอชาโดน
ของของหมด
เออเลย
กลับไปเติมของเติมของ
โอชาโดนกักหน้าหลังปั๊มเลยมั้งโดนคนแรก
ลั่นเหรอไม่ได้ดู
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ตอนไหนอะ
เอาไปช้อนไปช้อน
ฟาร์มไอ้เหี้ย
อุ้ยตะจุก
สองคน
กลับบ้านหน่อยกลับบ้าน
กลับบ้านเรากลับบ้าน
กลับบ้านแล้วกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ตายมือสองตัวตายมือสองตัว
บ้าน กลับมาหน่อยกลับมาหน่อยกลับมา
แต่จุกมันเล่นเกมเสียงดังจริงด้วยคนดูมันแบบแหกปากไปสามบ้านสี่บ้านอะเวลามันมี story ทีหนูอยากจะเอาแบบอยากจะให้ห้องนอนแม่งมีประตูกั้นสักสี่สามสี่รอบอะไอ้เหี้ยเสียงดังจัด
มีอะไรครับ
ศพเลยนะหลัง
อันนี้ตอนนี้ตอนนี้ได้ปะ
โฟกัสหน่อยโดนได้นะใจเย็นเลยนิ่งๆดึงศพไวๆโฟกัสดึงศพไวๆ
เพื่อนเพื่อนตายเพื่อนตายมัน
กับกูกับกูนั่นกับกู
มีศพเลยสลับบ้าน
หลบไม้มึงออกไปดิมึงเข้ามาทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ไปไปไปจุดไปไปบ้านเขามันไม่มีศพเลยบ้านเราอ่ะ
ตอนนี้ได้ไหม
มาเล่นตัวกลางมาเล่นตัวกลางมาเล่นตัวกลาง
มากลางหน่อยดิโซนหน่อยโซนกับ
ด้วยเอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อน
ก่อน
ขอช่วยหน่อยพี่เปาขอช่วยหน่อยพี่ชายขอช่วยหน่อยครับพี่ชาย
ศพกับศพบ้านเราศพบ้านเราก่อนเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ต่อยไปพี่
ต่อยไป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 ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยโฟกัสเพื่อนหน่อยโฟกัสเพื่อนหน่อย
อันนี้เราไปเข้าห้องน้ำพอดี ตรงเนี้ยจำได้แล้วหนูไปเข้าห้องน้ำพอดี
ก่อนโฟกัสกลางก่อนใจเย็น ผมให้อยู่ไม่ต้องไม่ต้องทะลุมากัน
ซ้ายมือเห็นปะ
เล่นตรงกลางกันให้แน่นนะกักให้เคลียร์พอ
แล้วตัวต่อแล้วปะ
ตัวเอ้ยใครอะใครถือมีดอะเอาไว้กันหน่อยไว้กันหน่อย
กลางหน่อย
ผมไล่เอากักนะพี่
มันพาพี่กูไปมันพาพี่การไปหนอนฟาน มันพาพี่จอนพี่กูไป หนองฟานเนี่ย มันพาพี่กูไปไหนตั้ม มันพาพี่กูไปหนอนฟานเหรอ
พี่เอามากักที่อะไร
มีหน่อยมีหน่อยคืนแล้ว
พี่กูไปหนอนฟาน
เดี๋ยวจุดเดี๋ยวจุดไม้ไม่มั่วไม้ไม่มั่ว
มาตรงกลางจบแล้วกลับไปเลยกลับไปทิ้งจบเลยทิ้งเลย
มาพี่เลยพี่เลยพี่เลย
โอชาอยู่ปะ
สวยแล้ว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 ฝากต่อตบได้ต่อตบ
สองคนอ่ะ
ต่อต่อช่วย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 ต่อได้ปะคนเดียวไม่ไม่นี่ละ
พี่พี่ก็พี่จะไม่ได้ไปหนอนฟานพี่ยังมีผมอยู่
ไปแยกพี่เอาก็รวมเลยไม่ต้องแยกพี่คืนแล้ว ขอขวาคน
ไม่ต้องไม่แยกแล้วไม่ต้องแยกพี่ไม่ต้องแยกไม่ต้องแยก
หน้ากากหมาป่าเข้าถึงใครใครอ่ะสองคน
กลับบ้านหน่อยกลับบ้าน
กลับบ้านเรากลับบ้าน
เฮ้ยกลับบ้านแล้วกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ไปเบอร์สองตัวไปเบอร์สองตัว
รับทราบลูกพี่รับทราบ
ไปเบอร์มาตะลุไปแล้วมาตะลุไปแล้ว
กลับมาหน่อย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 
เป็นเตบ้าเป็นเตบ้า
เฮ้ยกลับมาบ้านหน่อยกลับมาบ้านหน่อยกลับมาบ้านหน่อย
ดึงส่งมากลางถนน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเดี๋ยว
สวนสวนไล่ข้าวโพดสวนไล่ข้าวโพดเหลือสวนไล่ข้าวโพด
โอ้จะดีจะดีเลย
จำได้ไหมพี่พี่พี่บอกว่าพี่จะไม่ทิ้งผมอ่ะผมก็จะไม่ทิ้งพี่พี่
เฮ้ยมึงฟังตะจุก
รับรับ
เฮ้ยมึงฟังตะจุกดิมึงฟังตะจุก
ไม่ใช่กูโดนหนองฟานไอ้ที่อ่ะ
อุ้ยตะจุกอุ้ยตะจุกอุ้ยอีโมดิโอ้ยไกลไกลเกินไกลเกิน
เองผมเอง
ไปหลังบ้านอ่ะพี่จอร์จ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 หลังขวาพี่ขวาเห็นปะขวาสามสี่สามพี่ตัวเลยพี่จอร์จ
ได้ได้ได้กูเองกูเอง
ไปทีละคน
เอาศพเอาศพลงเอาศพมาลงก่อนเอาศพมาลงก่อนตั้งติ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 ก่อนตั้งติก่อนมันเหลือเยอะมันเหลือเยอะมันเหลือเยอะ เอาตัวมาเอามารวมก่อนมันเหลือหลังบ้านเรา
ลงก่อนได้ไหมลงก่อนได้ไหมกูขอร้องเถอะลงก่อนเถอะไอ้เหี้ย
พี่พี่เปาพี่เปาทิ้ง
สวยอุ้ย
จอร์จจอร์จคืออะไร
ไอ้เหี้ย
ไม่ว่าที่พี่บอกอ่ะ พี่จะไม่ทิ้ง
พี่จอร์จพี่จอร์จหลัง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 
บ้านหลังรถ
ลงไปเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เวลาเขาดึงเวลาเขามาเอาศพมึงดึงศพออกจากมือเขาเลยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมสไลด์ไปผมสไลด์
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่าอย่าไปบอกใครนะตาแลนแทงยาวใส่ไม้
เดี๋ยวไปสไลด์
กลางหน่อยน้องตบกลาง
มึงเอาศพในร่องคุณไปหน่อยเอาศพในร่องคุณไปหน่อย
เอาศพออกก็ได้เอาศพ
เอาศพหลังบ้านมาด้วยเอาศพหลังบ้านไปช่วยเพื่อนหลังบ้าน
เฮ้ยเอาศพออกก็ได้เอาศพออกก็ได้
ไปไปช่วยเพื่อนเนี่ยไปช่วยดิไปช่วยเพื่อนดิไปช่วยเพื่อน
สวยสวยสวยเคลียร์
ผัดขาวผัดขาว
เคลียร์ละเคลียร์เคลียร์ละเคลียร์ละ
หมดแล้ว
เขาไปรีเร็วเขาไปรีเร็วเขาไปรีเลย
ถ้าถ้าไม่
ลืมฟาร์ม
มารีแพทมารีแพทตาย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 แพทตุ้มของมารีแพท
เพื่อนหายไปคนนึงหนองฟานซิโก้อะ
เดสของเบ้งของเบ้งมา
มันเอาเพื่อนมันเกิดเอาไปเอาไปหลอก
เดินอ้อมสนามหญ้าเทียมไอ้เหี้ย คนคนฟาร์มงงอ่ะเอ้ามันเกี่ยวอะไรนี่
ยังอ่ะเมื่อกี้โอชาเรา
พี่ของของหมด
เออเลย วงไฟอ่ะ